แบบจิววันนี้เราจะมาถ่าย
เฮ้ย
อะรูไม่ไรนะครับ
ถ่ายอยู่ไหม
ใช่ครับ
สิบบาทสิบบาทถวายสังฆทาน
รู้ไว้ต้อง
สิบบาทสิบบาท สังฆทาน สิบบาทสิบบาทโอ้มีสิบบาท สิบบาท
อ่าใครจับเวลาหนึ่งนาทีแล้ว
บาท
ตอนนี้
เอาถ่ายรูปไปด้วยนะ
เราทำอะไรไม่รู้นะ
บริจาคไงก็บอกที่
ทำอะไร
บริจาคซื้อหนุ่มซื้อขนม สกลนครครับ
เพราะครูจะให้แต่ละกลุ่มนำเสนอแล้วก็ต้องมีรูปภาพและรายงานด้วยแต่ทำทีหลัง เข้าใจไหมคะ เพราะเวลาเราไม่พอ อ่าถึงห้านาทีหรือยังไง
บริจาค จะเป็นหนังเป็นก่อนหน่อยเอาก่อน มาหาบ่ก่อน ตรงนี้เขาสั่น ดุปะ มันมีไผถวายสังฆทาน
นักเรียนก็สิไปจับมาตั้งหานาทีบอกคือไปถ่ายนาทีแรกแล้วก็นาทีที่จับตัวเป็นก้อนมีรูปร่างแน่นอน ปริมาณคงที่
ในเมื่อเรา จบ เปิดแล้ว
อ้าวดูก่อนอุปกรณ์อันนี้เรียกว่า ตะเกียงแอลกอฮอล์ ข้างในจะเป็นยังไงมีไส้แล้วก็
ว่าใส่จรวดแล้ว
มีแอลกอฮอล์อยู่ในนี้ใช่ไหม อันนี้เรียกว่าที่บังลมที่กั้นลม
ของคนไทยนี่ใช่ไหมครับ มันมันต้อง
อันนี้คือที่วาง
ที่บังไทยครับ
อันนี้คือ ตะแกรง
ตะแกรง
แกงตะแคง
อ่า
ได้เวลาเผาโรงเรียน
ดูนะนักเรียน
ไม่ได้เวลาเผาโรงเรียนแล้ว ดูอยู่ครับ
อ่าแน่
ดูอยู่ครับ
ซูมซูมซูม เตรียมสายถ่าย slow motion
เอาโทรศัพท์คุณก็ได้
ปัน
นักเรียนดูนะ ว่า ครูจะจุดไฟนะ
กูเอาตรงด้านล่างครับ
อ้าว
อ้าว
อันนี้คือเราจะทำการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะ ว่าสารสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาหมูมาให้ไปเอาไก่มากินมาให้
อ่า ให้นักเรียนสังเกตน้ำแข็งดีๆนะ
ไม่ระเบิดใช่ไหมครับ มันละเหย
เป็นละลาย แต่ว่าเนี่ยมันไหลลงเก่า
ละเอียด อ่ากลุ่มนี้ตะเกียงแอลกอฮอล์อยู่ไหน
ละเอียดมาก
ให้อ่า ให้สังเกตนะ
สังเกตอยู่ครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
น้ำแข็งมีสถานะเป็นอะไรคะ ของแข็งของเหลวหรือแก๊ส
ของเหลว
น้ำแข็ง
ของเหลว
ของเหลว
ของแข็ง
ว่ามันไหนแข็งมันก็ของเหลวครับ
เอาไฟดับแล้ว
ยังยัง
ยังยังน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็ง
ของแข็ง
ของแก๊ก
สองสามก้อน
พวกของแก๊ก
เฮ้ยมันคืออะไรวะลงมันคือลงหลายกว่าเก่าวะ
ยังลงหลายหนัง
พวกเรามันคือลงหลายกว่าเก่าเอาไม่ควันนะ
เอาไปน้ำไปต้มมาม่าไป
เออมีควันนะเออมีควันนะ
เออเอาน้ำไป เอ้ยเอาน้ำไปต้มมา
เริ่มแล้วครับควันขึ้นเต็มเลย
เอาน้ำไปต้มมาม่า
เอาน้ำไปส่งมาม่า
ครับ อู้เหม็น
เออไปต้มมาม่า
เริ่มเหม็นแล้วเริ่มเหม็นแล้ว
เอาไปต้มมาม่าวัน
เริ่มเหม็นแล้วเริ่มเหม็นแล้ว
ที่คนล่ะ
ที่คน
เก็บไว้อย่าให้มันแตก
แต่เก็บไว้ครับเอาไปน้อง
ก็เห็นเลยก่อนเลย
คิว
นี่ครับตอนนี้สื่อข่าวตอนนี้ดังมากเลยนะครับ
อู้แบบเหม็น
ตอนนี้กำลังใกล้ละ
คนถือโทรศัพท์โคตรเยอะเลย
อยู่กับ LOEB หน่อยๆนะครับ
อ่าของหมูมา
ยกไปเยอะเลย
กับโจ้
พอมึงดู
ทำอะไรคะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้สัตว์เริ่มเยอะแล้ว
เออ
ไม่ค่อยมีโทรศัพท์
มาว่าคุณ
มึงยังไม่ได้ไปไก่
เออตอนนี้ก็ร้อนเลยอะไปอีกจุดหนึ่งนะครับทำไมมัน
ลงยูทูบแล้วเดี๋ยวกู
เอาลง YouTube เลยเด้อเดี๋ยวไปดูคุณไปกดไลค์ด้วย
ทำเป็น slow motion
ทำยังไงวะ คนแรก
นี่มัน
ตัดต่อเอา
พอแล้วพอแล้ว
เอ้ยไม่แห้ง
ไม่มันไม่มี
มันกำลังจะเดือด
อู้เย็นกว่าเดิม
มีใครตัดต่อวิดีโอเป็นไหม
ผม
ยีนเมื่อกี้มันตัดเป็น
นิดเดียว
วีว่าวิดีโอน่ะ
ให้บอกปานหน่อยบอกปานเก่งกว่าผม
ใช้โปรแกรมอะไร
YouTube กับ
จากอันนี้เข้า
แล้วเอาอะไรตัด
ก็เอาแอปอะไรนะ หนูเอากรรไกรค่ะตัด
วีว่าเนี่ยบอก
แล้วก็ให้พี่สอนตัด
ปาน slow motion
อิมโพ
พี่เขาขอถ่ายซะ
ไม่ไม่
เป็นยังไงเริ่มละลายหรือยัง
ถ่ายไว้ดีๆคุณจะให้
ทำยังไง มันไม่มีที่ทำสโล มันไม่มีอะไรให้อันนั้นเลย
ไฟมึงไงยีนเอาเงินลงไปใส่เห็นอย่าง
ฮะ
หน้าสั่น
ถือไว้ แม่มึงไอ้หนังมีนเอ้ยติดกล้องแก
มึงก็ทำตอนควันไฟน่ะ ให้มัน slow motion
เดี๋ยวหาที่ก่อน ไฟแช็กไฟแช็ก
เออคอยดู
มันจะเป็น
มันมันจะเป็นมันจะเป็นควันใช่ไหมครู เดี๋ยวผมจะตรงนี้แหละครู slow
กูมันอันตราย เอ้าเหมยแกทำไมปิดวิดีโอ
เออดีแล้วดี
กูไม่รู้มึงทำไมไม่ขอคณิตเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยใจแมนโลภมาก
ลาบลาบลอย
พอแล้ว
เดี๋ยวผมตัดแบบ slow motion
ถ้าถุงแบบนี้มันจะมอง
ผมขอทำแบบ slow motion นะครับครู
อีกอันหนึงหนูเอามา
มันหน่อยมันหน่อย
หน่อยไปแล้วมันใส่ ขโมยโทรศัพท์กูแตกอะไรภาษาไหน
ระวังระวังมันแตกระวังอะไรแตก
แตกครับ
ฝามันแตก ลูกไม่ มันหน่อยมันหน่อย
อันนี้ไปเขียนคิ้วอะ
ครูครับแล้วแล้วเอาน้ำโค้กออกมาทำไมครับ
เออ เดี๋ยวครูเขาจะพาท
อ๋อ ครับตอนนี้มันจะระเบิดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราเตรียมถ่าย slow motion นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันแตกแพง
ทำเป็น slow motion
นี่นะครับมีคนบ้าอยู่ในกล่องเลยนะครับ
เฮ้ยเอาถ่ายมึง
เดี๋ยวขอดูนี้หน่อย เดี๋ยวจะรอติดตามดีเออเดี๋ยวกูไปติดตาม
อะไรเขานึกว่าใครมาถ่าย
มันเป็นคนติดตามกี่คนละ
สองคน
เขากำลังจะด่าว่า หันไปดู โอ้ตอนนี้ เกือบ โอ้ย เกือบ
ได้แล้วเบสยืดเอา
ำระวังมันแตกระวังมันแตกเพราะมันของเหล็กนะคะทำต้องด้วยความระมัดระวัง แต่แม่ว่าย่านมันบ่เห็นไอว่าเบียดแต่ถ้าเอาจานเกี่ยวเอานี่ใช้เรื่อง
โอ๊ยแต่เห็นกว่า
มันพองมันพองแล้ว
ไว้แบบนี้ดีกว่า
มันร้อน
เหมือนถุงติดหรือเปล่าคะครู
ครูคิดว่าถุงมันติดเพราะว่าถุงมันไปเจอความร้อนมันจะติด
ไม่
ติดความร้อนอะไรลองลองดูสิมันติด
โอ้ร้อน
ทำได้บ่
เอาแบบนี้ดีกว่า มันจะแตกไหมครับครู
มันจะแตกไหมล่ะ
ไม่ไม่
ลองดู
ไม่ไม่มากินป๊อปคอร์น
เริ่มเกิดแล้วนะ
มันสูงไงเอาลงดิล่ะ ดันลงไป
ละลายหมดยังไม่หมด ดูนี่ก็จะ
ไม่ได้
มี
แต่เขาไม่ได้จ่ายแล้วกัน
ระวังมันแตกนะลูกระวังมันแตกนะช้อนคนน่ะมันเงินหลายร้อยนะ
ทำแบบ slow motion เหรอครู
ได้
มาแล้ว
มันละลายหมดแล้วอ่ะ
ฝามันละลายเบิร์ดเดย์นี่ไงมันกดอ่านักเรียนละลายหมดแล้วอ่านักเรียนอย่างกลุ่มนี้ นักเรียนมาลองดูสังเกตที่ถุงพลาสติกด้านเห็นไหมมันเป็นยังไงอยู่ที่ไหนมันดูมันมีอะไรมีไอเกาะเกาะอยู่บนไหน
กูกะแล้ว
ไป
ภายในเกาะอยู่ภายในถุงใช่ไหม
กูไม่ได้เอาภาพสวยมากเลย
มีลักษณะเป็นไอน้ำไหม
ไม่ถ่ายเลย
กล้องมันนิ่งมาก โทษโทษโทษครับครูโทษละเอ้ยมันหลอก
เอาไว้ไว้เดี๋ยวเจ๊ว่าคือสั่นเลย
อ่านักเรียนทุกคนกลับเข้าที่ตัวเอง กลับเข้าที่ตัวเองก่อน
มันจะระเบิดใส่หน้ากูหรือเปล่า
ตุ้มโดนระเบิด
เอาอันที่ใส่ไปรูปร่างไปตามภาชนะที่บรรจุ ถ้าสมมติว่าครูบรรจุของเหลวลงในขวดน้ำ
อย่าให้มันเดือด
การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารลำดับแรกเราเอาน้ำแข็งใส่บีกเกอร์ใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้น้ำแข็งไปมีสถานะเป็นอะไร เฮ้ย ตอบ ของเหลว น้ำแข็งมีสถานะเป็นอะไรคะ
ของ
เมื่อมาอยู่ในบีกเกอร์จะมีลักษณะเป็นยังไง
เหลว
ก่อนที่มันจะเป็นของเหลวมันได้รับอะไรก่อน ความร้อน ได้รับความร้อนหรืออุณหภูมิที่
ความร้อน
สูงขึ้นหรือต่ำลง
สูงขึ้น
สูงขึ้นก็เลยทำให้เกิดการ
ระเหย
ละลาย
ละลายระเหย
กลายเป็นของเหลวก็คือกลายเป็น
น้ำ
และทีนี้ นี่คือน้ำแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นอะไรเป็นของเหลว
ฟอง slow motion
จากนั้น พอละลายเป็นน้ำหมด
นี่ฉากเด็ดฉากเด็ด
ได้รับ ความร้อนที่สูงขึ้นก็จะกลายเป็นอย่างนี้นี่
อ้าวครู
ไอน้ำ นักเรียนเห็นหยดเห็นไอน้ำที่เกาะบริเวณแก้วนี้ไหมเห็นเนี่ยแหละ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นอะไรคะ
เมื่อไหร่ครูจะดึงครับ
เป็นแก๊สอ่าดังนั้น น้ำแข็งนี่
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงกี่สถานะ สาม สามสถานะก็คือ ดังนั้นจะสรุปว่ายังไง จดไว้นะ ใครเป็นเลขาจดไว้ว่า
เลขาซ้ายเลขาขวา
วัตถุ
เห็นว่าปิด ปิดอันนี้ได้ยังนี่เบส
ไปอ่ะ
ได้ได้ค่ะ
ย่าหนาว
อ่า เห็นว่าปิดได้แล้ว
มันร้อน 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 มันร้อนละอุเลยค่ะ โอ้ my god
เอาที่ปิดมา
ปิด
ปิดเลย แหวบ อ๋อ
อ่ะปิดยังตรงนั้นปิดยังปิดได้แล้ว
มา
เอาก็เลยก็เลย
ครูกะ อุ้ย
ระวังตัวนี้ตกแตกนะคะเพราะว่าฐานมันก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เรียนนะ
อุ้ยยิงดันเข้าไป
เคยในมือถือได้
อ่ะอันนี้ให้ครูถามก่อนน้ำแข็งเป็นยังไงน้ำแข็งมีสถานะเป็น
แล้วใครปิดเนี่ย อ่ามึงปิดมึงปิดเป็นใช่ไหม
เมื่อไปเจอความร้อนเป็นยังไง อ่าเมื่อใส่ความร้อนเข้าไปจะมีจุดเดือดกี่ร้อยองศาของเหลวกลายเป็น
อ้าว ไม่ทันอีก
กลายเป็นแก๊สสังเกตได้ว่ามันมีอะไร ไอน้ำไอน้ำในรูปของไอน้ำเนาะถ้าเราไม่เอาอะไรปิดอะไรครอบไอน้ำนี้จะเหยไปไหน
บนฟ้า
อ่าไอน้ำนี่ก็จะระเหยไปบนท้องฟ้าหรือบนอากาศไปรวมตัวเกาะตัวกลายไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเรียนในวันข้างหน้า อ่า
ว้าว นึกออกปะ อ้าว